เออน้องกำกำก๊อกไกลๆหน่อยเอาเหรอ เนี่ยหยัง ฮอดน้ำหยัง ฮอดน้ำต้นไม้ ปุ่น ต้นใหญ่ๆเฮียฮอด ฮอดต้นใหญ่ๆนี่ฮอดต้นใหญ่ๆเพ่นี่ เออไม่ให้เดินมาตั้งเฮกะอ้อมมานี่ลูกอ้อมมาตั้งเฮอ้อมมาตั้งเฮ เออโตเร็วๆนะบอกมันด้วย บอกมันตัวบอกมันตัวโตเร็วๆนะ ว่าได้ก็ว่าได้ก็โตก็ บอกมันตัวโต โตเร็วๆนะ
นั่นน่ะเหลียงเข้าเหลียงเข้าน่ะเฮ้ยมันงามเขียวงามคนเดียวลูก
อ่า <laughs> เปาะเปาะเปาะ เอาไปไกลๆกะกำไปไกลๆหน่อยฮอตทนใหม่ กำไปไกลๆเฮ้เฮ้แม่บอกอีกำอีนี่เหรอกำตัดเฮนี่มันจะได้ไปไกลๆหน่อยนี่ฮอตนี่ใดนี่เหรอ เนี่ยเพ่ต้นใหญ่ๆเพ่ เออตั้งในปุ่นรู้นะปุ่นน่ะ ตั้งในเออตัดตัดหน่อย อืมฮอตต้นไม้ให้ไขลูก ฮอตต้นไม้ให้ไขครับ ฮอตต้นไม้ให้ไข พอแล้วตายหมดอ่ะ ไปฮอตยานักมาตั้งเฮมาตั้งเฮเอามาตั้งเฮอ่ะแม่ยกให้อ่ะเฮเฮเฮอ่ะ อ่ะเนออ่ะ อ่ะ ฮอตต้นไม้ให้ไขครับ
ยังบอกพอเนาะเป็นแต่เปิดเนาะมันเกิดกัน
มาเที่ยวฮอตเธออยากอะ ปุ่นปุ่นต้นใหญ่ๆปุ่นน่ะบนปุ่นน่ะ
มันบ่ได้ขายเนี่ยคนติดประมาณนะ
โตไวๆนะ บอกกันโตไวๆนะ อ่า นี่นุนี่นุเฮ้ห้องกะ อ่า
มันมีผักปังหันนะตีนเป็นนะ
น้องเที่ยวจ่วยอยากอะ
น้อยป่าอัน
อืม
ป่า
โอเคเต จ่วยอยากฮอตหน้ามี่ อ่า
อันบ่เป็นโหลกน้ำหมูนั่นบ่ได้ปัก
เรียบร้อยหรือยัง
กาดนี่อันรับ
เรียบร้อยยัง
อากาศที่น้องหวานวันนี้บอกคนจะซากหรอก
ฮอตตัดดินให้กับลูกฮอตตัดกระถางมันพี่นี่
อันกิโลสิบ
ฮอตกระถางอ่ะ
ของคำเจนะเจ้าสามสิบโล
เนี่ย
หวานสองก็น้อยนี่กับผักชี ผักกาดนี่มันมี ไม่ได้กิน
ตั้งในปุ่นรถน่ะตั้งในปุ่นน่ะ ยืดเติงว่ะ เรียบร้อยยัง เรียบร้อยยังครับ โอเค อ่าโอเคยกไปไหนจะไปไหน
แต่ถ้ามันเป็น
อ๋อ
แล้วกันแน่นๆนักๆ
โอเคละเรียบร้อยแล้วครับ
มันแก่ๆเลยนะมันจะมันนะ